สมมุติว่าเราผลิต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 ไปนะคะ แล้วเรามีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่มีชื่อว่า โฟร์ เอ็ม change คืออะไรนะคะ แล้วเราต้องทำอะไรกับการเปลี่ยนแปลง โฟร์ เอ็ม change แล้ว โฟร์ เอ็ม change เนี่ยนิยามหรือคำจำกัดความของมันคืออะไรนะคะ และ อี ซี เอ็น อี ซี ไอ อี ซี อาร์ พี ซี อาร์ คืออะไรนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นตอนที่ดิฟจะมาเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะคะ ในระบบคุณภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ISO เก้าพันหนึ่ง หรือพ่วงรวมไปถึง IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ด้วยค่ะว่าเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างนะคะ และเราจะต้องทำอะไรกับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจในตอนนี้นะคะ กดติดตามค่ะ แล้วไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะพบกับดิวอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ ISO ฟริงฟริง วันนี้นะคะโอ้ยขออนุญาตไม่ใส่มงกุฎนะมงกุฎบีบหัว นะคะ หัวโตมากเลย วันนี้ดิฟจะขอคุยในเรื่องของ โฟร์ เอ็ม change ค่ะ เรื่องของ โฟร์ เอ็ม change ค่ะ เรื่องของ โฟร์ เอ็ม change ค่ะ โฟร์ เอ็ม change จะเป็นเรื่องที่อาจก่อนหน้านี้ดิฟก็จะมีการทำในเรื่องของ โฟร์ เอ็ม change มาบ้างแล้วล่ะ เพียงแต่ว่ารู้สึกว่า เราน่าที่จะเคลียร์ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วมันน่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจแล้วก็ทำได้ถูกต้องตามหลัก โฟร์ เอ็ม change ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ โฟร์ เอ็ม change คืออะไร โฟร์ เอ็ม นะคะ โฟร์ เอ็ม คือ Man Machine Material Method นะคะ แล้วก็อ่ะพ่วงไป หนึ่ง อี อีกตัวหนึ่ง นะคะ หนึ่ง อี คือ environmental นะคะ คือสิ่งแวดล้อม โฟร์ เอ็ม หนึ่ง อี เนี่ยมันคือปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถผลิตชิ้นงานออกมาได้ในแต่ละตัว ทีนี้เวลาที่เราผลิตตามปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ happy ดีด่ามีความสุขลูกค้าก็ happy กับเรา แต่ถ้าณวันหนึ่งวันใดนะคะ ในเรื่องของ โฟร์ เอ็ม มีการเปลี่ยนแปลงไป โฟร์ เอ็ม หนึ่ง อี มีการเปลี่ยนแปลงไป นั่นมีความเสี่ยงต่อการผลิตชิ้นงานแล้ว มันไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นก็เลยจะต้องมีขั้นตอนในเรื่องของ โฟร์ เอ็ม หนึ่ง อี ที่จะต้องมีการเอ่อ change หรือมีการแจ้ง หรือมีขั้นตอนในการทำงานเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนิยามของ ซี เอ็ม มีอะไรบ้าง ซี เอ็ม ก็คือ Man ค่ะ Man คือบุคลากรที่ใช้ในการผลิตชิ้นงานนะคะ Man เนี่ยก็จะต้องมีความรู้ความสามารถความชำนาญในการผลิตชิ้นงานนะคะ ได้รับการฝึกอบรมหรือว่ามีความเชี่ยวชาญ มีเทคนิคในการทำงานที่เหมาะสม ต่อมาค่ะ material ค่ะ material คือวัตถุดิบค่ะ วัตถุดิบเนี่ยก็ต้องเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ ตามสอดคล้องตรงตามความต้องการของลูกค้า สอดคล้องตรงตามความต้องการขององค์กรนะคะ วัตถุดิบก็จะต้องมีในลักษณะของการแพ็กเกจ มีในเรื่องของการส่งระยะเวลาในการส่งการเก็บรักษาที่ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็เป็นความต้องการพื้นฐาน ถ้าวัตถุดิบยังมีตามสเปคคงเดิมเก็บรักษานะคะ การเบิกใช้ยังคงเดิม มันก็ไม่มีผลกระทบอะไรต่อกระบวนการผลิต ต่อมาค่ะ Machine ค่ะ Machine คือเครื่องจักรค่ะ เครื่องจักรถ้าเราใช้เครื่องจักรเดิม ประเภทเดิม ไซส์ขนาดเดิมนะคะ มันก็จะเป็นการรับประกันได้เบื้องต้นว่าชิ้นงานที่เราออกมาก็จะคุณภาพเหมือนเดิมตรงตามความต้องการและข้อกำหนดของลูกค้านะคะอันที่สี่ค่ะ Method หรือว่า Management นะคะ Method หรือขั้นตอนการทำงานของเราเนี่ย ถ้าปกติแล้วเราใช้ตามขั้นตอนการทำงานเดิมนะคะ เราก็จะมีลูกค้าก็จะ มาสามารถมั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าชิ้นงานเราเนี่ยจะมีคุณภาพจะมีลักษณะที่เหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ E ล่ะ และ E คืออะไร E คือ environmental นะคะ คือสิ่งแวดล้อมสภาพโดยรวมของสิ่งแวดล้อมของการผลิตชิ้นงานนั้นๆ อันนี้มีผลนะเพื่อนๆอ่ะเอ๊ะสิ่งแวดล้อมมีผลอะไร แสงเสียง ความร้อน ความชื้นนะคะเอ่อโรงนี้กับโรงนี้ขึ้นไซต์นี้กับไซต์นี้ ย้ายกันคนละจังหวัดคนละโซนกัน มันก็มีโอกาสที่จะเกิดการไม่ตรงตามสเปคตามที่ลูกค้ากำหนดได้นะคะ ทีนี้ดิบแจ้งก่อนนะ อันนั้นนะคือเรื่อง สี่ เอ็ม หนึ่ง อี ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงให้คอนเซปต์ของ สี่ เอ็ม หนึ่ง อี เนี่ย ถ้ามองจริงๆอ่ะมันคือการเปลี่ยนแปลงจากภายในไปสู่ภายนอก ดังนั้นหมายความว่าเออเป็นการเปลี่ยนแปลงที่องค์กรอ่ะเปลี่ยนแปลงเองแล้วก็ต้องแจ้งลูกค้านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการ change หรือการเปลี่ยนแปลงตามข้อกำหนดของระบบคุณภาพเนี่ยมันมาได้สองทาง คือลูกค้าแจ้งเราและเราแจ้งลูกค้านะคะ ลูกค้าแจ้งเราคือเคสอะไรบ้าง เช่น ลูกค้าขอเปลี่ยนแปลงสเปคของชิ้นงาน ลูกค้าขอเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขของการส่งชิ้นงาน ลูกค้าขอเปลี่ยนแปลง volume หรือปริมาณการผลิต ลูกค้าขอเปลี่ยนแปลง packaging อย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยก็คือการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ทีนี้ข้อกำหนดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตามระบบ ISO เก้าพัน เก้าพัน กันนะ เราจะมีข้อกำหนดที่พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอยู่ สาม ข้อกำหนด ข้อกำหนดอันแรกคือ หกจุดสาม change นะคะ ข้อกำหนดอันแรกอ่ะมันคือการเปลี่ยนแปลงภายในภายในกระบวนการของเรา เวลามีขั้นมีตอนอะไรที่เปลี่ยนแปลงเราได้มากระทบมาเปรียบมา ดัดแปลงมาแก้ไขเอกสารที่เกี่ยวข้องไหม อันนี้คือ change ในมุมของภายใน เราจะพบคำว่าเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งก็คือ แปดสามหก แปดสามหก คือ change การเปลี่ยนแปลงจากลูกค้าแล้วก็การเปลี่ยนแปลงจากภายในเช่นเดียวกัน แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในขั้นตอนของการออกแบบ หมายความว่าลูกค้าให้ความต้องการเรามา และเราอ่ะทำการออกแบบผลิตชิ้นงาน ทีนี้ยังยังดีไซน์ไม่เสร็จเลย ลูกค้าบอกอุ๊ยฉันขอเปลี่ยนแปลงสเปคตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันเหมือนจะมีปัญหาอ่ะเวลาลูกค้าแจ้งเปลี่ยนแปลงตรงนี้เรามีขั้นมีตอนในการทำงานยังไง ที่ทำให้มั่นใจได้ว่าการออกแบบของเราเนี่ยจะได้คุณลักษณะหรือจะได้แบบนะคะ ตรงตามความต้องการของลูกค้านะคะ อันนี้อยู่ แปดสามหก ก็คือ change ในระหว่างการออกแบบ นะคะ จากลูกค้าลูกค้าเปลี่ยนแปลงสเปค ให้วนมาที่ แปดสามหนึ่ง ใหม่อีกรอบ ก็คือต้องทำการทบทวนการออกแบบใหม่อีกหนึ่งรอบ เหมือนทำซ้ำมาอีกหนึ่งรอบ อันนั้นคือ change ที่สองที่เราเจอ change ที่สามที่เราเจอนะคะ จะอยู่ที่ข้อ แปดห้าหก ค่ะ แปดห้าหก คือ change เมื่อเราเป็นการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราทำการผลิตไปแล้วทำการ mass production ไปแล้วนะคะ และเราต้องการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเราเองอ่ะต้องการเปลี่ยน หรือลูกค้าต้องการเปลี่ยนจากเรา เอาเคสลูกค้าต้องการเปลี่ยนกันนะ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนแปลงสเปค ต้องการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขในการส่ง ต้องการเปลี่ยนแปลง packaging ต้องการเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรที่จะขึ้น ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ นานา เรามีหน่วยงานที่ไปรับเรื่องในการเปลี่ยนแปลง และเอามาทบทวนว่าทำได้ไม่ได้ เอามากระจายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เอามาแก้ไขเอกสารที่ลูกค้าต้องการนะคะ หรือว่าแก้ไขเอกสารที่มันเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงของลูกค้าเนี่ยอย่างไร อันนี้คือ แปดห้าหก นะคะ อันนี้คือลูกค้าเปลี่ยนแปลงนะ เวลาที่เอกสารที่ลูกค้าเปลี่ยนแปลงเนี่ย เรามักจะเรียกมันว่า อี ซี เอ็น Engineering Change Request Engineering Change Notice นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลง การแจ้งการเปลี่ยนแปลงจากลูกค้า หน่วยงานไหนจะเป็นคนรับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย แล้วแต่ แต่ว่าเพียงแต่เซตให้เป็นระบบที่ชัดเจนว่าเมื่อได้รับการเปลี่ยนแปลงจากลูกค้า จะต้องมีการพิจารณา จะต้องมีการยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษร จะต้องมีการเอามาทบทวน เอามาประชุมร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย ต้องมีการแก้ไขเอกสาร แก้ไขการดำเนินงานให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของลูกค้าด้วย อันนั้นคือ อี ซี เอ็น ภายนอกเข้ามาภายใน คุยนิดนึงว่าถ้าเป็น IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีสองเลเวล คือการเปลี่ยนแปลงแบบถาวร ก็คือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยจบ จบเลยจ้ะ กับการเปลี่ยนแปลงแบบชั่วคราว คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีระยะเวลาระยะเวลาหนึ่งอะ เช่น เออเครื่องจักรเครื่องนี้เสีย ฉันต้องไปจากเครื่อง สองร้อย ตัน ฉันต้องขึ้นไปขึ้นเครื่อง สี่ร้อย ตัน แต่ขอแค่ สอง เดือนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่อง สองร้อย ตันจะซ่อมเสร็จแล้ว เกียนเปลี่ยนแปลงแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง อันนี้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงชั่วคราว ถามว่าเขากลัวเรามองว่าการเปลี่ยนแปลงชั่วคราวมันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลง เขาก็เลยพยายามเขียนข้อกำหนดดักไว้ว่าอ่าเราก็ต้องดำเนินการเหมือนการเปลี่ยนแปลงแบบถาวรด้วยนะ มีการแก้ไข control plan แก้ไขเอกสารที่เกี่ยวข้องด้วยอ่ะอันนั้นคือจากนอกภายใน จากนอกเข้ามาข้างใน สิ่งที่ทำคือพิจารณาทบทวนแก้ไขเอกสาร ทีนี้จากภายในออกไปภายนอกในคอนเซปต์ของ โฟร์ เอ็ม Change ตามที่คุยไปตั้งข้างต้นนะคะ หมายความว่าสมมุติว่าองค์กรผลิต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 ไปเรื่อยๆ ลูกค้าก็happy ได้ของมาตามปกติ หากมีวันหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงดังต่อไปนี้ เช่น ปกติแล้วใช้พนักงานประจำใช้พนักงานที่มีทักษะความรู้แล้วเขาลาออกไป มีพนักงานใหม่มานะคะพนักงานใหม่หรือพนักงานที่ย้ายตำแหน่งมาจากมาจากส่วนอื่นมาผลิตแทน อันนี้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงในมุมของ M ค่ะ เราก็จะต้องมีแผนว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร แล้วเราแต่เราต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะ เช่น การฝึกอบรม การให้ความรู้เฉพาะทาง การโยกย้ายคนที่มีความรู้ทักษะด้านนี้มาเลยนะคะ หรือเราอาจจะมีการทดสอบ มีการเฝ้าระวังการสอบถามนะคะ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงใน M แรกก็คือ man การเปลี่ยนแปลงใน M ที่สองค่ะ ก็คือ material ค่ะ วัตถุดิบ เช่น แต่ก่อนเราใช้วัตถุดิบสเปคนี้ แล้วเราเปลี่ยนเป็นอีกสเปคหนึ่ง หรือวัตถุดิบสเปคนี้เทียบเท่ากับอีกสเปคหนึ่งในในอีกซัพพลายเออร์หนึ่งแบบเนี้ยนะคะ ก็คือไม่ได้ใช้วัตถุดิบเดิม หรือว่าเราเปลี่ยนตัว packaging ตัวบรรจุภัณฑ์ไซส์ของวัตถุดิบต่างๆ ตัวเนี้ยเราก็จะต้องมีการดำเนินงานนะคะ มีการแจ้งเปลี่ยนแปลง มีการเอาวัตถุดิบตัวนี้ไปทดสอบคุณภาพในการผลิตก่อนว่ามันมีผลกระทบต่อชิ้นงานของลูกค้าไหม เมื่อเราทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องแจ้งลูกค้าด้วยนะว่า เอ๊ะ ตอนนี้ขอเปลี่ยนแปลงสเปคของวัตถุดิบค่ะ อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นวัตถุดิบเดิมแต่เปลี่ยนซัพพลายเออร์เนี้ย เราก็ลองไปถามลูกค้าดูแล้วกันว่าเออซีเรียสถึงขั้นว่าต้องแจ้งไหม ถ้าแบบพิสูจน์ได้ว่ามันคือวัตถุดิบสเปคเดิม แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเปลี่ยนซัพพลายเออร์ตรงนี้ก็อาจจะไม่ต้องแจ้งนะคะ อันที่สามค่ะ M ที่สามในการเปลี่ยนแปลงคือการเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรค่ะ เครื่องจักรเนี่ยปกติเราใช้เครื่องจักรสเปคหนึ่งในการผลิต สมมุติว่าเป็นเครื่องปั๊ม สองร้อย ตัน เราเปลี่ยนไปเป็นเครื่องปั๊ม สี่ร้อย ตันนะคะ แบบนี้ หรือว่าแต่ก่อนเป็นการเชื่อมแบบ robot เปลี่ยนเป็นแบบเชื่อมมือ อันเนี้ยเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบเครื่องจักรนะคะ อาจจะเกิดจากเครื่องจักรเสียเครื่องจักรหยุด หรือว่าเครื่องจักรเดิมมีการแบบปรับย้าย layout ของเครื่องจักรนะคะ หรือว่าลูกค้าขอเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรนะคะ หรือว่ามีการซื้อเครื่องจักรเข้ามาใหม่ เวลามีการเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรนะคะ เราจะต้องมีการทบทวนกำลังการผลิตของเครื่องจักรด้วย มีการทบทวนในเรื่องของค่า condition ของเครื่องจักรเนาะ มีการทบทวนชิ้นงานที่ได้มาจากการผลิตในเครื่องจักรนั้นๆนะคะ แล้วก็ศึกษาคู่มืออบรมให้ความรู้น้องๆก่อนที่จะเริ่มผลิตหรือก่อนที่จะเริ่มใช้เครื่องจักรตัวนั้นพอเรามีการเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรเนี่ย มันไปกระทบกับเอกสารตัวไหนเนาะ process flow control plan ต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วย แล้วก็ต้องมีการแจ้งลูกค้าด้วยว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงไซส์หรือเปลี่ยนแปลงขนาดของเครื่องจักรค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีการผลิตค่ะ อันนี้เอออันนี้ซีเรียสเนาะ จริงๆก็ซีเรียสทั้งหมดแหละแหม ทีนี้เดิมเนี่ยเราผลิตตาม work instruction หรือขั้นตอนในการทำงานอย่างชัดเจน ทีนี้อยู่ๆเนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงไป เช่น เฮ้ย มีขั้นตอนอื่นที่ดีกว่า work กว่านะ good กว่า หรือขั้นตอนเดิมที่ผลิตเนี่ยมันมักจะมีของเสีย ฉันขอเปลี่ยนแปลงขั้นตอน หรือน้องๆทำการลัดขั้นตอนหรือลัดวิธีการนะคะ ทำไม่สอดคล้องกับ work instruction ต่างๆนานาตัวเนี้ยถ้าเรามั่นใจว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการในการผลิต ให้เราทำการทบทวนยืนยันคุณภาพของชิ้นงานที่ได้จากการผลิตในขั้นตอนใหม่ว่ามันสามารถได้คุณภาพชิ้นงานเนี่ยตรงตามการผลิตในตามขั้นตอนเดิมหรือดีกว่าขั้นตอนเดิมตามที่เรากล่าวไว้อย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ เราก็ต้องมีการแจ้งลูกค้าอีกเช่นเดิมนะคะ ซี เอ็ม เนี่ยแจ้งลูกค้าเหมือนเดิมหมดเลยว่าเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในมุมต่างๆ ซึ่งลูกค้าจะได้จับตาดูหรือว่าลูกค้าจะได้อนุมัติหรือไม่อนุมัตินะคะ ในการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ และรวมถึงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของสิ่งแวดล้อมหรือสภาพแวดล้อมในการทำงานด้วยค่ะ เช่นเดิมเราขึ้นที่โรงนี้เราเปลี่ยนไปขึ้นอีกโรงนึง อันเนี้ยมันก็มีผลทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในในเรื่องของชิ้นงานนะคะ เพราะว่าแต่ละโซนแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะมีเรื่องของความร้อนความชื้นค่าต่างๆ ที่มันอาจจะมีผลนะคะในการผลิตหรือการจัดส่งหรือการแพคเกจจิ้งหรือการจัดเก็บต่างๆ อันนี้ก็แจ้งลูกค้าด้วยว่ามีการเปลี่ยนหรือว่า relocation ในการผลิตใหม่ค่ะ ค่ะ นี่คือนิยามของคำว่า change นะคะ ในระบบการจัดการคุณภาพค่ะ ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบแล้วนะว่ามันจะโผล่ไปหลาย ๆ ข้อกำหนดมากพอสมควรเลย แต่ว่าแต่ละข้อกำหนดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะ ถ้าดูกันจริง ๆ มันไม่ได้เขียนซ้ำนะคะ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าตอนนี้คงจะทำให้เพื่อนๆนะคะ มีความชัดเจนยิ่งขึ้นในการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในออกไปสู่ภายนอก หรือการเปลี่ยนแปลงจากภายนอกเข้ามาสู่ภายในจากลูกค้าแจ้งเราเองก็ดี เราต้องทำอะไรบ้าง ฝากฝากทำให้ครบให้จบให้ตรงตามสิ่งที่ต้องการของข้อกำหนด แล้วก็ความต้องการของลูกค้านะคะ จะได้ไม่เป็นประเด็นด้านการจัดการคุณภาพ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงค่ะดิบเอาใจช่วยทุกคนนะคะ หากติดขัดประการใดเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ ถึงความไม่ชัดเจนตรงไหนนะคะดิวจะพยายามไปตอบให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าตรงไหนที่มีข้อผิดพลาดไปดิวต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ก็เขียนสคริปต์ขึ้นมาเองนะคะ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจในเรื่องของ change อย่างง่ายๆค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ